มาดู Honda CR-V สองจุดศูนย์ กันครับ คันนี้เป็นเจเนเรชันที่ สาม รถปี สองพันเจ็ด ครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี เกียร์ออโต้ ขับ สอง นะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส แอร์ออโต้ จอดิจิตอล วิทยุเดิม เครื่องดีไม่หลวมไม่สะดุด เกียร์ไม่รอเปลี่ยนนิ่ม ช่วงล่างดียางเต็ม บอดี้เดิมไม่เคยชนสีเต็มภายในสะอาด ทะเบียนมงคลสวย ฟรีประกันภัยชั้นสองบวกเพิ่งต่อได้ ห้า วัน ภาษีเมษาปี หกแปด เดือนนี้นะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับ รถอยู่อำเภอลาดบัวหลวงอยุธยาครับ คันนี้ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถก่อนนะครับขอวิดีโอคอลเสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ Toyota Sport Rider รถปี สองพันหนึ่ง ครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดาเป็นขับสองนะครับ คันนี้ ปั๊มไฟฟ้าหัวฉีด อี เอฟ ไอ ประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น ภาษีปี หกเก้า เอกสารเล่มครบพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดูจากรูปเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าครับ ก็เกือบจะ สองแสน แล้วนะครับ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้อยู่รังสิตคลองสี่ธัญบุรีปทุมธานีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นก็แวะไปดูรถครับ ไม่งั้นก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Chevrolet Zafira กันครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันหนึ่ง นะครับ เครื่อง สองจุดสอง เกียร์ออโต้ สภาพสวยเดิมๆไม่มีชน เครื่องดีมาก แอร์เย็น ขับทางไกลสบาย สีสวยภายในสวย ภาษีขาดหนึ่งปี ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูรถ คันนี้ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ รถอยู่ธัญบุรีปทุมธานีครับ อยู่ใกล้ก็แวะไปดูรถครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Honda CR-V Gen หนึ่ง กันครับ รถปี สองพัน ครับ เกียร์อัตโนมัติ มีโต๊ะแคมปิ้ง แอร์เย็น ช่วงล่างดี เก็บใหม่แล้ว เอกสารพร้อมโอน ภาษีปี หกเจ็ด ครับ คันนี้ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถ ตรวจสอบสภาพรถ ตรวจสอบรายละเอียดรถ แล้วก็ขอดูเล่มด้วยครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถคันนี้อยู่หน้ามหาลัยขอนแก่นครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ มาดูรถตู้ Toyota Commuter กันบ้างครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี เบนซินครับ เกียร์ธรรมดา ติดแก๊ส แอล พี จี ครับ คันนี้ใช้ได้สองระบบหรือเปล่าก็ลองสอบถามเจ้าของดูนะครับ แอร์เย็น เครื่องดี เกียร์ดี พร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถเปิดราคาเจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ สนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถว่ามีจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรวจสอบเล่มตรวจสอบเอกสารผ่านวิดีโอคอลดูครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้อยู่ศรีประจันสุพรรณบุรีครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้แวะไปดูรถครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผู้ชมสามารถกดเลือกชมรถแต่ละคันได้จากรายละเอียดใต้คลิปข้างล่างที่เป็น Time Stamp นะครับ หากต้องการสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ก็สามารถกดสมัครสมาชิกรายเดือน สามสิบห้า บาทต่อเดือนครับ มาฟังในส่วนของบทสรุปและข้อเสนอแนะกันครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ มีรถครอบครัวทั้งหมด ห้า คัน เป็นรถตู้หนึ่งคันในนั้นครับ รถอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี ขอนแก่น อยุธยาอย่างละคัน แล้วก็ปทุมธานี สองคันครับ รถราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ CR V สองจุดศูนย์ ปี สองพันเจ็ด เขียนไว้ลำดับที่ สิบ ดังนั้นจะต้องตรวจสอบเยอะหน่อยนะครับ ถ้ามีคนเชี่ยวชาญไปดูด้วยจะเป็นการดีครับ ส่วนคันอื่นๆควรขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถและเล่มทุกคันนะครับ ก่อนที่จะไปดูรถ ชอบคันไหนกันบ้างครับ ในคลิปวิดีโอนี้ลองคอมเมนต์ไอเดียของตัวเอง แล้วก็ฝากข้อเสนอแนะได้ครับ บอกแนวคิดของตัวเองได้ครับ และสามารถฝากบอกว่าสนใจรุ่นไหนที่จะให้หานำมาให้ชมกันได้ครับ เพื่อนสมาชิกสามารถกดกลับไปดูแต่ละคันได้จาก Time Stamp ครับ เพื่อรีเช็คข้อมูลในแต่ละคันกันครับ ช่องนี้เป็นเพียงผู้หารถมาให้ชมเท่านั้นนะครับ โดยหาจากประกาศต่างๆที่น่าสนใจมาให้ชมครับ ไม่ใช่ผู้ขายรถ ไม่ใช่เจ้าของรถ ดังนั้นท่านไหนสนใจรถคันไหนติดต่อเจ้าของโดยตรงตามช่องทางที่ให้ไว้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ